สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่แตงโมพูดแล้วโทรศัพท์อยู่ที่ใครกลายเป็นประเด็นที่ทำเอาหลายคนต่างออกมาตั้งคำถามกันสนั่นหลังจากที่ เฟซบุ๊ก ของสาวแตงโมนิดาได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพคล้ายกระติกขณะอยู่บนเรือพร้อมลงแคปชั่นว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักแล้วไว้ใจจนกระทั่งทางด้านคุณแม่จิ๋มพนิดาศิรยุทธโยธินยังได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่าที่รู้ตนทราบว่าคนที่มีรหัสของแตงโมมีอยู่สามคนคือกระติกแอนนาและฮิปโปแต่ส่วนตัวเชื่อว่ากระติกคนเดียวที่เป็นคนโพสต์รูปและข้อความดังกล่าวซึ่งรูปนี้ก็เป็นรูปกระติกหันหลังและแตงโมเป็นคนถ่ายให้เองเพราะตอนนี้โทรศัพท์ของแตงโมอยู่กับตนและตนก็เคยเปิดเห็นรูปที่โพสต์มาก่อนหน้านี้แล้วโดยเชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนโพสต์อีกหรือไม่เพราะมีอีกหลายรูปมากๆนางพนิดายังบอกอีกว่าตนไม่รู้ว่ากระติกโพสต์แบบนี้เพื่ออะไรแต่ถ้าจะให้เดาคาดว่าเป็นการประชดประชันหรือสำนึกผิดกับแตงโมหรือไม่เนื่องจากใกล้ถึงวันเผาร่างแตงโมแล้วอีกทั้งเจ้าตัวเพิ่งจะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มร่วมกันประมาทซึ่งติดคุกหลายปีอาจจะเป็นความรู้สึกแค้นลึกๆหรือไม่และต้องการปั่นป่วนสังคมอันนี้ตนก็ไม่ทราบจริงๆแต่เชื่อว่าต้องมีเจตนาอะไรสักอย่างซึ่งตนยืนยันไม่ติดใจอะไรและหากเขาทำอะไรก็ให้เขาทำไปจะไม่ไปถามไม่ไปคุยอย่างเด็ดขาดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ